โชว์หุ่นล่าสุดเอวบางเฉียบ ใบเฟิร์น พิมพ์ชนกโชว์หุ่นล่าสุดเอวบางเฉียบ ขาเล็กมากคนห่วงแห่ทักรัวๆผอมเกินไปไหมอีกด้านแจงแทนเจ้าตัวไม่ได้คลั่งผอมอย่างที่เข้าใจ สวยวันสวยคืนจริงๆสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์น พิมพ์ชนกที่ lucky in game และ lucky in love แบบสุดๆ แถมเวลาออกงานทีไรก็สร้างความฮือฮาได้ตลอดกับความสวยสะพรั่งออร่าเปล่งประกายมาก แถมยังหุ่นดีจนหลายคนอยากได้เคล็ดลับ ล่าสุด 1 พฤษภาคม 2566 สาวใบเฟิร์นก็เพิ่งออกมาเปิดเผยคลิปที่กำลังออกกำลังกายอย่างขยันขันแข็งในชุดที่อวดหุ่นแป๊ะปังแอบเซ็กซี่ไม่เบาๆในชุดออกกำลังที่เผยเอวบางเฉียบแบบเต็มตา แต่งานนี้กลับทำให้ชาวเน็ตและแฟนคลับหลายคนหลุดโฟกัส เมื่อมองว่าสาวใบเฟิร์นในตอนนี้ดูผอมไปหรือเปล่า โดยเฉพาะแขนและขาดูเรียวเล็กมาก บางรายวิจารณ์แรงถึงขั้นว่าเข้าขั้นคลั่งผอมแล้ว แต่ก็มีอีกด้านที่บอกว่าหุ่นแบบนี้กำลังดีเป็นหุ่นฝันของใครหลายคนอาทิจะหุ่นเหมือน และเกินงาม ดาราชอบคลั่งผอมกันหรือชอบหุ่นผอมผอมกันอยากเป็นบ้างแต่เลียนแบบไม่ได้มันยาก ใบผอมไปอ่ะ ต้นขาใบเท่ากับต้นแขนเรา หลังๆมานี้น้องใบดูผอมลงอ่ะ ลมพัดจะปลิวไหมคะพี่ใบ ใครว่าผอมไปหุ่นนี้แหละที่ฉันฝัน หุ่นในฝันนน และอื่นๆ อย่างไรก็ตามก็มีแฟนคลับของสาวใบเฟิร์นออกมาชี้แจงอีกด้านว่า ขณะนี้สาวใบเฟิร์นใส่รีเทรนเนอร์แบบใสทำให้กินอะไรได้น้อยลงแต่ตอนนี้สาวใบเฟิร์นก็กำลังจะเพิ่มน้ำหนัก และกล้ามเนื้อให้ดูสุขภาพดีแล้วเอ้า แบบนี้ก็สบายใจหายห่วงได้เลย